บรรยากาศที่โรงแรมรอยัลซิตี้ภูเก็ตมีการรวมตัวของทีมภูเก็ตหยัดได้ค่ะนำโดยนายเรวัตอารีรอบหลังได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งเมื่อวานนี้ค่ะสามารถรักษาเก้าอี้นายกอบจได้อีกสมัยพร้อมกับทีมสมาชิกอบจที่ได้รับชัยชนะในหลายเขตเช่นเดียวกันค่ะ โดยผลการเลือกตั้งนายกอบจภูเก็ตอย่างไม่เป็นทางการนายเรวัตทีมภูเก็ตหยัดได้ได้คะแนนเสียงที่ แปดหมื่นหกพันหกร้อยสิบหก คะแนนค่ะ ทิ้งห่างจากนายแพทย์เลอศักดิ์ลีนัทนิธิกุลทีมประชาชนภูเก็ตได้คะแนนอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยสอง คะแนนค่ะ ส่วนอันดับที่สามนายศรีเทพอุดมลาภผู้สมัครอิสระได้อยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบแปด คะแนนค่ะก่อนหน้านี้ค่ะมีการประเมินกันว่าสนามเลือกตั้งอบจภูเก็ตเป็นอีกสนามที่น่าลุ้นของพรรคประชาชนค่ะเพราะว่าการเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมาสามารถกวาดสสไปได้ถึงสามเขตปักหมุดส้มทั้งเกาะมาแล้วค่ะแต่ผลการเลือกตั้งที่ออกมาเมื่อวานนี้สำหรับชาวภูเก็ตก็ถือว่าไม่ได้เกินความคาดหมายค่ะ อย่างไรก็ตามนอกจากผลคะแนนเลือกตั้งแล้วคะแนนที่น่าสนใจยังมีในส่วนของบัตรไม่ประสงค์ลงคะแนนที่มีมากถึง เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสอง ใบคิดเป็นร้อยละห้าค่ะมีบัตรเสีย สี่พันสองร้อยห้าสิบ ใบคิดเป็นร้อยละ สองจุดเก้าสาม ขณะที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจภูเก็ตมีทั้งหมด สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปด คนแต่ก็พบว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คนหรือว่าร้อยละ สี่สิบหกจุดหนึ่ง ค่ะ ส่วนสมาชิกอบจภูเก็ต ยี่สิบสี่ เขตเลือกตั้งค่ะก็พบว่าทีมภูเก็ตหยัดได้ชนะเลือกตั้งถึง ยี่สิบเอ็ด เขตจากที่มีการส่งผู้สมัครรวม ยี่สิบสาม เขตค่ะโดยนายเรวัตเองก็ได้กล่าวขอบคุณคะแนนเสียงที่ได้รับจากการเลือกตั้งโดยเชื่อว่าประชาชนเห็นผลงานแล้วก็อยากให้มีการสารงานต่อพร้อมกันนี้ก็บอกว่าพร้อมทำงานทันทีหากกกตรับรองผลการเลือกตั้งตามขั้นตอนโดยจะเร่งแก้ไขปัญหาจราจรในจังหวัดภูเก็ตเป็นอันดับแรกซึ่งเบื้องต้นก็ได้มีการประสานงานกับทีมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไว้แล้วค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็จะเชิญท่านว่าการมาดูสภาพพื้นที่ หรือถ้าว่าการไม่ว่าง ผมก็จะไปกับท่านผู้ว่า แล้วก็จะมาลองดูแล้วก็เดี๋ยวผมกลับไปหลังจากกกตรับรองผมเนี่ย ผมก็จะดูกฎระเบียบเกี่ยวกับเรื่องของ เอ๊ะ ในพื้นที่ สมมุติว่ายกตัวอย่างนะฮะ สมมุติว่าบริเวณเกาะแก้วเนี่ย ถ้าเราจะใช้งบของอบจเนี่ย ระเบียบให้ไว้ไหมทำเป็นคล้ายๆสะพานเหล็กสะพานแบริ่งเหมือนที่กรุงเทพอะข้ามไปก่อน ถ้าเราถ้าเรารอโครงการใหญ่เนี่ยคงจะยากครับไอ้นี่ผมมีในความคิดผม
ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะอีกจังหวัดที่คาดการว่าพรรคประชาชนจะมีโอกาสปักหมุดแต่ผลการเลือกตั้งที่ออกมาก็พบว่าผู้ที่คว้าเก้าอี้นายกอบจสุราษฎร์ธานีได้ก็คือนางโสภากาญจนะหรือว่าป้าโสค่ะซึ่งเป็นภรรยานายชุมพลกาญจนะแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติภาคใต้และเป็นอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์หลายสมัยชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนกว่า สองแสนห้าพัน คะแนนค่ะ ซึ่งตรงนี้เองก็ทิ้งห่างจากนายพงศักดิ์จากแก้วหรือว่ากำนันกำนันศักดิ์อดีตนายกอบจสุราษฎร์ธานีสมัยที่ผ่านมาได้ได้คะแนนไปกว่า หนึ่งแสน ห้าหมื่นเก้าพัน คะแนนค่ะ ตามมาด้วยนายจิรชาติเรืองวัชรินทร์หรือว่าหมอมุตสังซึ่งเป็นความหวังของพรรคประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งครั้งนี้ได้คะแนนไปกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คะแนนซึ่งก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักการเมืองหน้าใหม่ค่ะ ขณะที่ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คนจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า แปดแสนสองหมื่น คนคิดเป็นร้อยละหกสิบหกค่ะซึ่งตรงนี้เองก็มีผู้ประสงค์ไม่ลงคะแนนมากถึง สองหมื่นสองพัน คนด้วยค่ะ